ในมช.เองก็ยังสว่างไสวเนาะ เซเว่นที่นี่ใหญ่มาก บรรยากาศกาดหน้ามอนี่ คือกาดหน้ามอนี่เองเนาะ กาดหน้ามอ ถึงแล้วกาดหน้ามอ ก็คือกาดหน้ามอชอ กาดหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นี่กาดตรงหน้ามอชอนะครับ อยู่ใกล้ที่พัก ก็เลย เวียนมาดูหน่อยน่าสนใจมาก เกี๊ยวซ่าโอ้มะพร้าวน้ำ ปั่นนมสดโอ้มีแต่ของโปรด เกี๊ยวซ่าอีกหน้าร้านซาลาเปาหนมจีบโอ้ลูกชิ้น แต่ว่ามันหมดเวลากินข้าวกินขนมของผมแล้วนะ กินได้ก็ประเภทน้ำนมไอศครีมที่ทำจากนม นี่อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบนะ โอ้อันนี้
ลูกชอบเอแคร์
อะไรนะ เอแคร์หรือซูครีม
ซูครีมนั่นแหละก็เอแคร์ แต่มีหลาย
เอแคร์นี่ โอ้มีแต่ของโปรดเดือดร้อนเลยว้าวุ่นละ โอ้โห ฝั่งนี้ก็อาหาร
45 บาทก็ไม่ได้แพง
ใช่มันก็ราคาก็ไม่ได้แพงโหดมันเป็น ราคาที่จับต้องได้เด็กนักเรียนนักศึกษาเขาถึงมาซื้อมาช็อปนักท่องเที่ยว โอ้โหมีโรตี ของโปรดอีก ที่เดินมานี่เจอแต่ของโปรดนะ ร้านอาหารตามสั่งสปาเกตตี้โบโลน่านี่ของโปรด ซูชิพอดีคำอีก นี่ทาร์ตโอ้ อันนี้ทรมานจิตใจมากแต่ละรายการ นมสดหมีปั่นก็มามีทาร์ต ตายละ อ๋อผึ้งน้อยก็มากับเขา ใช่ไหมตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มนะคนยัง คึกครื้น อยากกินก็กินเด็กปลาแซลมอนของโปรดลูกสาว โอ้หมูกรอบของโปรดของใครๆว้าว เอ้น่ารักอ่ะ ขาวสะอาดปุกปุยเลยนี่หมูกรอบ วอฟเฟิล มะพร้าวปั่นนมสดเจออีกแล้วครับเครปบุฟเฟ่ด้วย เอาละสิ นี่จริงๆถ้าเดินให้ทัวร์คลิปยาวอาทาโกนี่ของโปรดอีกอะ ยากิโซบะ หมาล่า เนาะ ไก่แซ่บ นักท่องเที่ยวเยอะมาก ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับ บาร์บีคิวของโปรดเหมือนกัน ข้าวโพดอบเนยก็ใช่ นี่ล่ะนี่ล่ะคิมมาริดูน่ากินมาก ตายเลยเว้ย จูจุจูจุ ตอนเช้ามาก็วายเงียบ ผมก็กินอาหารโรงแรมต่อไป มันนัวอะไรเอ่ย คลิปนี้อันนี้ ยกประเทศจีนมาไว้ที่นี่เลย เอาละเอาละ รวมได้เลือกได้ สำหรับคนที่ดูแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวปาก
เนี่ยเล็งหยิบหยอดย้อยแต่มันไม่เอาละ
อ๋อน้ำส้มน้ำส้มก็ของโปรดแต่พรุ่งนี้เช้าก็กินที่โรงแรมเนาะ
เอาเอง
นี่เครป อันนี้หนมเบื้องของไทยกำแพงเพชร เรียกว่าเครปโบราณไทยดีกว่านะอย่างเงี้ย นี่ตู้คีบก็มี ทำได้ไหมทำได้ไหม เจี๊ยบ นี่
ตัวเล็กรอจะ
โอ้ เรียกว่ามาที่นี่นี่มีหมดนะนี่ ยางรัดผม มือถือ โฟกัสโปรเทค มือถือครบเครื่องครบทุกอย่างกาดเดียว อยู่ข้างหน้ามช.นึกว่าจะเป็นกาดธรรมดานะด้วยความที่ไม่เคยมา รองเท้า นี่ คอนแทคเลนส์ นี่สิ่งที่ไม่คิดว่าจะมีบอนไซ เห็นไหม นี่สิ่งที่ผมสนใจอยู่เลยบอนไซเนี่ย กำลังจะเลี้ยง แคนตัส
那个凤凰这氧气球啊，给的说。
ไม้ตกแต่ง น่ารักน่ารัก เจ๋ง เยี่ยมมากเลยร้านนี้ ชุดนอนเซ็กซี่ ตรงนี้ก็คือเชียงใหม่คอมเพล็กซ์ เชียงใหม่คอมเพล็กซ์ เอาละ เป็นย่านที่คึกคืน มีสองแถวรอ รับส่งถึงที่ นี่เดินยังไม่ทั่วนะเนี่ย